หนึ่งครับ ช่างภาพด้านหลังครับ ครับผมขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวครับผมขึ้นบนเวทีและเจ้าสาวครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราอีกครั้งหนึ่งครับผมและเจ้าบ่าวจะเป็นผู้รับมือเจ้าสาวนะครับพยุงขึ้นบนเวทีครับ ครับและก็ ทำความเคารพผู้ใหญ่นะครับผม เจ้าบ่าวเจ้าสาว ถ่ายภาพรวมกับ คุณแม่นะครับแล้วก็เฒ่าแก่นะครับ แล้วก็ ไหว้ ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็ ลำดับถัดไปก็ไหว้ทักทายในส่วนของแขกนะครับผมที่ให้เกียรติร่วมงานนะครับแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ของเราครับผม เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ไหว้คุณแม่นะครับเจ้าสาวแล้วก็เฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ครับและเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะไหว้ขอบคุณในส่วนของแขกญาติผู้ใหญ่ของเรานะครับทุกท่านครับผม ขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งประจำที่ครับผม ครับผมต่อไปครับผมจะเป็นพิธีนับสินสอดนะครับ ว่าที่สัญญากันมาเนี่ยตรงตามที่คุยกันไว้หรือเปล่านะครับ ทั้งฝ่ายคุณแม่แล้วก็ฝ่าย เท่าแก่นะครับ ก็จะเป็นผู้นับนะครับผม ขอเรียนเชิญ แก่ฝั่งเจ้าบ่าวสามารถลุกขึ้นยืนเลยครับผม แล้วก็เปิดกรวยเลยครับผมอ่านะครับทั้งสามทั้งสองกรวยนะครับ ครับผม ครับผมก็จะมีการโชว์ อ่า มีทั้งเงินทั้งทองนะครับ จะขอคุณแม่ ยกเงินด้วยนะครับ
คุณแม่ถือเลยครับถือถือ
คุณแม่ถือขึ้นมาเลยครับ
แค่เงินก็พอแม่ถือแค่เงินโชว์เลยครับเอ้ยนะครับแม่หนึ่งสองสาม นี่ครับ
เงินเป็นปึกๆนะฮะทองเป็น เส้นๆเลยนะครับรวมถึงแหวนนะครับ
ถ้าสำคัญกดไปเลย กดตรงนี้เลย จะได้ถ่ายรูปเลยจะความสำคัญ
ครับเมื่อกี้นะครับฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับผมได้โชว์ในส่วนของสินสอดและทองมั่นนะครับตอนนี้อยากสอบถามคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาวครับครบไหมครับผมหลังจากตรวจสอบแล้วครับผม
ตรวจสอบเรียบร้อยครบค่ะ
พอใจ
สร้อยแหวนเงินทองค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับผมครบเรียบร้อยตามสัญญานะครับผมครบเรียบร้อยตามสัญญา
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับและหลังจากนี้นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับก็จะได้โปรยนะครับเครื่องงอกเงยนะครับในส่วนของสินสอดทองมั่นนะครับจะขอเรียนเชิญทาง เรียนเชิญทางคุณแม่และเฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับเป็นผู้โปรยก่อนเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอจัดมุมนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามของรูปภาพที่ออกมานะครับ
ครับค่อยๆเลยครับ
ค่อยๆโปรยได้เลยนะครับ
บ่าวสาวพนมมือไว้นะครับ
บ่าวสาวพนมมือครับ
ครับบ่าวสาวพนมมือไว้นะ ครับโรยทั่วเลยครับโรยทั่วเลย
หลังจากนี้นะครับที่เรามีอยู่นะครับจะงอกเงยเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับไม่ว่าจะเป็นเงินทอง สร้อยแหวนเงินทองนะครับผมก็จะเจริญรุ่งเรืองงอกงามนะครับ เรียนเชิญขอเชิญ เฒ่าแก่และคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาวนะครับเป็นผู้โปรยลำดับต่อไปครับ เพื่อเป็นสิริมงคล
เข้าได้แค่นั้นนะตัวเอง เข้าได้แค่นั้น ไม่รับ ครับผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณแม่โกยได้เลยครับ
ครับผม
อย่าเพิ่งนั่งกันนะ
ยิ้มด้วยนะครับผมภาพออกมาจะได้สวยนะครับผมนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
อ่านะครับ
ครับวางพานตรงกลางเลย โอเคครับผู้ใหญ่ทุกท่านอย่าเพิ่งนั่งนะครับ
เดี๋ยวขอบันทึกภาพรวมนะครับขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นอยู่ครับคุณแม่ครับผมขอบคุณครับ
แม่จ๋า บ่าวสาวพนมมือไว้หน่อยจ้า ครับคุณแม่ไม่ต้องครับหนึ่งสองสาม ยิ้มครับหนึ่งสองสาม ปล่อยลูกนะครับ เรียบร้อยครับเชิญได้ต่อเลยครับ
ครับผมขอบพระคุณครับผมอ่าเป็นถือว่าเป็นสิริมงคลสำหรับคู่บ่าวสาวแล้วนะครับในการที่จะ สร้อยแหวนเงินทองนะครับต่อไปจะเพิ่มทวีคูณร้อยเท่าพันเท่านะครับที่เราได้โปรยของมงคลลงไปนะครับหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นพิธี เดี๋ยวเราจะมีการห่อแล้วนะครับผมในส่วนของ สินสอดทองมั่นนะครับผมนี่นะครับคุณแม่โชว์ว่าทองจริงนะครับเส้นใหญ่นะครับตามที่คุยกันไว้และอยู่ในกล่องก็มีอีกเส้นหนึ่งนะครับผมอ่านะครับผม ห่อเลยครับผม นะครับ โอ้โหแม่คุณแม่บอกว่ามัดยากมากนะครับตอนนี้เพราะว่าล้นนะครับล้นถุงนะครับโอ้โหมัดยากมากนะฮะ เห็นไหมครับเพราะว่าสินสอดทองมั่นเนี่ยมีปริมาณเยอะมากครับค่อนข้างลำบากในการมัดนะครับผมมัดทำยังทำยังไงถึงจะมัดได้นะครับเพราะว่าเยอะจริงๆนะครับ ต้องช่วยกันถึงสามท่านเลยนะครับทั้งคุณแม่และเฒ่าแก่นะครับช่วยกันมัดนะฮะ ครับแล้วก็ ส่งมอบห่อผ้าห่อ สินสอดทองมั่นครับให้กับ สักครู่นะครับ อ่า ครับผมคุณแม่และเฒ่าแก่ครับเรียนเชิญยืนขึ้นรับสินสอดทองมั่นได้เลยครับโอ้โหคุณแม่หนักนะครับหนักนะครับไหวแล้วฮะเอาคุณแม่เซแล้วครับเซครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้โห เงินทองล้นบ้านเลยนะครับจากที่มี
ครับ
เต็มบ้านอยู่แล้วนะตอนนี้ล้นออกมาเลย
คนนั่งสักครู่นะครับเดี๋ยวขอถ่ายภาพ คุณแม่วางถือกรอบที่ตัดได้เลยครับ
อ่า
โอเคจ้า
หนักหน่อยนะครับคุณแม่บอกว่า
ตรงนี้นะจ๊ะ
ช่วงนี้อาจจะต้องกระชับหน่อยนะเพราะว่าคุณแม่เริ่มหนักแล้วนะครับ
หนึ่งสองสามอีกรูปจ้าหนึ่งสองสาม เรียบร้อยจ้า
แซวนะแซวคุณแม่ครับผม ขอบคุณครับ
คุณแม่ฝากกระสอบไปก่อนก็ได้จ้า